สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจนสิพามากิน ผัดเห็ดหลินขาวใส่น้ำมันหอยแล้วก็ มีไก่ใต้น้ำนี่จินซื้อมานะจ๊ะไก่ใต้น้ำมื้อนี้กินข้าวสวยนะจ๊ะเนาะ ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยพี่น้องนี่ ผัดเห็ดหลินขาวเขาเอิ้น ดอกมันจะ แบบน้อยๆแบบนี้เลยแต่ว่ามันบ่มันคือเห็ดเข็มเนี่ยมันใหญ่กว่าเห็ดเข็ม แซ่บๆเลยจ้ะมา กินนำกันเลย เห็ดหลินขาว มันจะกรุบๆ มื้อนี้บ่มีผักเลยพี่น้อง กินผัดเห็ดกับไก่ ไก่ใต้น้ำนี่จินซื้อมานะจ๊ะ ใส่มือเลยนะจ๊ะเด้อ หอม เครื่องเทศ มันสิมีแบบเห็ดสีน้ำตาลเห็ดหลินอิหยังก็บ่รู้อันนี้มันเป็นสีขาวนะจ๊ะเห็ดหลินขาว มึน เห็ดมันรื่น มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันมื้อนี้ ผัดเห็ด น้ำมันหอยใส่พริก โอ้ยแซ่บๆเลย ไก่ใต้น้ำ มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ ผัดเห็ดก็จะประมาณเนี้ย เห็ดดอก กินแซ่บมากเลย กรุบๆเลยพี่น้อง เห็ดนางรมใหญ่ก็แซ่บ จินมักกิน มักกิน จินซื้อมาไว้ กับข้าวก็หมดแล้ว ไม่มีเห็ด จินก็เลยผัดเห็ดเลย ชอบมาก วันนี้กินข้าว เสียงเงียบๆเลย ไม่มีผัก เอาไปแบบเฮ็ดสุกี้นะจ๊ะเนาะ ใส่เห็ด น่าจะแซ่บมากเลยเนี่ย เห็ดอ่อนดี กรุบๆดี เห็ดกรุบๆ ดี ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินผัดเห็ดหลินขาวใส่น้ำมันหอย แล้วก็มีไก่ใต้น้ำนะจ๊ะเนาะ อีจินก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย